สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาแนะนำการใช้งาน การเข้าสู่แอปพลิเคชัน School Bright นะครับ ในการยืนยันอุปกรณ์นะครับ เมื่อเข้าสู่แอปพลิเคชัน School Bright นะครับ ระบบจะมีการให้ยืนยันอุปกรณ์ ในการบันทึกอุปกรณ์ การใช้งานแอปพลิเคชัน School Bright ครับ ให้เราทำการนะครับเปิดแอปพลิเคชัน School Bright ขึ้นมาครับ ในหน้าล็อกอินนะครับ ช่องโรงเรียนนะครับ ให้พิมพ์คำว่าเอกนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เลือกโรงเรียนเอกอโยธยาครับ ส่วนในช่องที่สองนะครับสำหรับนักเรียนนะครับ ก็ให้ใส่รหัสนักเรียนนะครับ แต่สำหรับคุณครูนะครับ ก็ให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ หรือรหัสบุคลากรนะครับ ถัดมาในช่องที่สามนะครับ ก็ให้ใส่ password นะครับ ในที่นี้นะครับเป็นวันเดือนปีเกิดนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เกิดวันที่หนึ่งเดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับ ก็ให้ใส่ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง ห้า ห้า ศูนย์ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้คลิกเข้าสู่ระบบครับ หลังจากนั้นนะครับ ระบบนะครับจะแจ้งว่าเพื่อความปลอดภัยของบัญชีท่านนะครับ กรุณาเลือกช่องทางยืนยันอุปกรณ์นะครับ เพื่อบันทึกอุปกรณ์นี้เป็นอุปกรณ์ที่คุณไว้ใจนะครับ ในที่นี้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างการยืนยันผ่านเบอร์โทรศัพท์นะครับ ทางช่องทาง เอส เอ็ม เอส นะครับ ก็ให้ติ๊กเลือก ที่ เอส เอ็ม เอส ครับ เมื่อติ๊กเลือก เอส เอ็ม เอส เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คลิกปุ่มตกลงครับ หลังจากนั้นนะครับ ระบบ School Bright นะครับ จะส่งลิงก์ยืนยันนะครับ ไปยังข้อความ ทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ก็ให้ทำการคลิกเปิดขึ้นมานะครับ และทำการคลิกที่ลิงก์ได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับ ระบบนะครับจะแจ้งว่ามีการพยายามเข้าสู่ระบบด้วยอุปกรณ์ที่ไม่รู้จักนะครับ แล้วก็จะมีชื่ออุปกรณ์นะครับ แล้วก็จะถามว่าคุณต้องการอนุญาตให้เข้าระบบ และบันทึกอุปกรณ์นี้เป็นอุปกรณ์ที่คุณไว้ใจหรือไม่นะครับ ให้คลิกใช่ ฉันไว้ใจอุปกรณ์เครื่องนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ระบบจะทำการขอบคุณนะครับ และก็แจ้งเราว่าเราได้อนุมัติอุปกรณ์นี้แล้วนะครับ เมื่อสักครู่นะครับเป็นตัวอย่างการยืนยันอุปกรณ์นะครับ การล็อกอินเข้าแอปพลิเคชัน School Bright นะครับ ผ่าน เอส เอ็ม เอส ทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ลำดับต่อไปนะผมจะยกตัวอย่างนะครับ การยืนยันอุปกรณ์นะครับ โดยช่องทางอีเมลนะครับ ให้ทำการติ๊กเลือกอีเมลนะครับ และคลิกตกลงครับ ระบบ School Bright นะครับ จะส่งลิงก์ยืนยันอุปกรณ์นะครับ มายังเมลนะครับ ก็ทำการคลิกเข้าไปยังเมลครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้ทำการคลิกลิงก์ยืนยันอุปกรณ์นะครับ ที่ทาง School Bright ส่งมาให้ครับ ระบบนะครับจะแจ้งว่ามีการพยายามเข้าสู่ระบบด้วยอุปกรณ์ที่ไม่รู้จักนะครับ แล้วก็จะมีชื่ออุปกรณ์นะครับ แล้วก็จะถามว่าคุณต้องการอนุญาตให้เข้าระบบ และบันทึกอุปกรณ์นี้เป็นอุปกรณ์ที่คุณไว้ใจหรือไม่นะครับ ให้คลิกใช่ ฉันไว้ใจอุปกรณ์เครื่องนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ระบบจะทำการขอบคุณนะครับ และก็แจ้งเราว่าเราได้อนุมัติอุปกรณ์นี้แล้วนะครับ เมื่อเราทำการเปิดแอปพลิเคชัน School Bright ขึ้นมานะครับ ทางระบบนะครับจะบังคับให้เรานะครับ ตั้งรหัสผ่านใหม่นะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับ ตั้งรหัสผ่านใหม่ส่วนตัวได้เลยนะครับ แต่ย้ำนะครับว่าต้องเป็นรหัสนะครับที่ท่านจำได้นะครับ โดยกรอกรหัสผ่านใหม่นะครับ ให้เหมือนกันทั้งสองช่องนะครับ จากนั้นคลิกยืนยันครับ ระบบนะครับจะแจ้งว่านะครับ เปลี่ยนรหัสผ่านสำเร็จนะครับ ให้ทำการล็อกอินใหม่อีกครั้งนะครับ ซึ่งการล็อกอินใหม่อีกครั้งนะครับ ท่านจะต้องล็อกอินด้วยรหัสที่ท่านเพิ่งตั้งไปเมื่อสักครู่นะครับ จากนั้นคลิกปิดครับ ในการยืนยันอุปกรณ์นะครับ ก่อนใช้งานแอปพลิเคชัน School Bright นะครับ ให้ท่านเลือกยืนยันแค่ช่องทางใดช่องทางหนึ่งเท่านั้นนะครับ แล้วแต่ว่าจะสะดวกช่องทางไหนนะครับ และเมื่อเริ่มใช้งานแอปพลิเคชัน School Bright นะครับ ก็ให้ทำการคลิกที่แอปพลิเคชัน School Bright ครับ ในช่องโรงเรียนนะครับ ให้พิมพ์คำว่าเอกนะครับ แล้วเลือกโรงเรียนเอกอโยธยานะครับ ส่วนช่องที่สองนะครับสำหรับนักเรียนนะครับ ก็ให้ใส่รหัสนักเรียนครับ สำหรับคุณครูนะครับ ก็ให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ หรือรหัสบุคลากรครับ สำหรับช่องรหัสผ่านนะครับ ก็ให้ใส่รหัสผ่านใหม่ที่เพิ่งตั้งไปครับ หลังจากนั้นนะครับ คลิกเข้าสู่ระบบครับ จากนั้นก็จะเข้าสู่ระบบแอปพลิเคชันอย่างปลอดภัยนะครับ ด้วยระบบรักษาความปลอดภัย สองชั้นครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ